สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 18 มีนาคม 2566 ครับทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ซึ่งเขียนเอาไว้เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 ชื่อเรื่องว่าการเมืองเรื่องไอติม รายละเอียดมีดังต่อไปนี้นะครับ บอกว่าพรรคที่ไม่เคยเรียนนิทานอีสปแหติดต่อเห็นจะมีแต่พรรคเพื่อไทยนี่แหละยังไม่ทันไรเลยเที่ยวตั้งเงื่อนไขจับไม่จับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้ตั้งรัฐบาลด้วยมั่นใจแหเขาติดปลาตัวใหญ่ขนาด310 ตัน ผลเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมออกมาปรากฏว่า310 ตันคือตอละก็อาตมายอมศีลขาดจะหัวเราะให้ฟันหักไปเลยหันไปดูทางพรรครวมไทยสร้างชาติของนายกบ้างจากทารกแรกคลอดเดือน2เดือนที่แล้ว ไม่รู้เลี้ยงด้วยนมแม่หรือนมกระป๋องเห็นโตวันโตคืนจากเริ่มคลานมาวันนี้ยังกับกุมารทองหลวงพ่อตู่ปลุกเสกทั้งวิ่งทั้งเหาะเหินเดินอากาศได้แรกๆปรามาสกันว่า25ได้ก็เก่งแล้วตอนนี้ถูกขิกกุมารทองอุดปากเงียบฉี่ไปตามๆกันไม่มีพรรคไหนกล้าหยามอีกรวมไทยสร้างชาติเข้าตำรามาทีหลังดังกว่าประมาณนั้นดังจากไหนนอกจากทำแล้วทำอยู่ทำต่อก็ต้องนี่เลยแคมเปญชุดไอติมเต็มไม้ นโยบายบริหารประเทศถ้าเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาล100จากรัฐบาลถึงมือชาวบ้าน100โดยไม่มีคนกลางเหมือนที่ผ่านๆมาคือในอดีตนั้น100ก็พรรคมั่งนักเลือกตั้งมั่งระบบรัฐมั่งหัวคะแนนมั่งดูดแทะรายทางกันเป็นทอดๆกว่าจะถึงมือชาวบ้านเหลือแต่น้ำลายที่เลียกันไปกับไม้ไอติมรวมไทยสร้างชาติแรกๆเงียบๆซึมๆจนแฟนๆนึกว่าเด็กใหม่สมองทึ่มไม่ประสีประสาที่จะ present พรรคให้ชาวบ้านได้เข้าใจในภาพลักษณ์ของพรรคที่ไหนได้แคมเปญไอติมแต่ภาพเปรียบเทียบง่ายๆ2ช่องออกมาเท่านั้นแหละตั้งแต่ฐานรากยันฐานยอดตบมือฉาดเห็นปุ๊บเข้าใจปั๊บว่านี่คือภาพรวมของพรรครวมไทยประชานิยมแบบเดิมๆไอติมละลายจนพร้อมผอมแต่ไอติมสวัสดิการของรัฐอวบอิ่มเต็มไม้ทั้งเราชนะคนละครึ่งม.33 เรารักกันเราเที่ยวด้วยกันตัดคนกลางทิ้งใช้เทคโนโลยี100 บาทจากรัฐบาลถึงมือถึงปากชาวบ้านโดยตรงเต็มร้อย ต้องชมเจ้าของไอเดียนี้การสื่อถึงประชาชนทั่วหน้าโดยไม่ต้องให้เขาต้องปีนภูเขาทองขึ้นไปดูถึงจะรู้จะเห็นจะเข้าใจนั่นมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คลิปสั้นๆแต่ไอเดียทรงพลังเท่ากับหมัดซ้ายทะลวงไส้ของเขาทรายกาแล็กซี่ยังไงก็อย่างนั้นโป้งเดียวไส้แตกเลย ชาวบ้านเห็นคลิปรู้เลยว่ายุคไหนรัฐบาลไหนพรรคไหนแจกไอติม แต่กว่าจะถึงเขาด้วยระบบตัวกลางตั้งแต่พรรคยันหัวคะแนนเหลือแต่ไม้โดเดเจ้าของคำเปรียบเทียบนี้คืออดีตนายกชวนหลีกภัยคลาสสิกมากๆเมื่อรวมไทยสร้างชาตินำคอนเซปต์นั้นทำเป็นคลิปสื่อกับประชาชนพรรคแลนด์สไลด์ถึงกับวูบแลนด์สลบไปพักใหญ่กรรมการนับ8กัดฟันยืนงนเงินไหวแต่ไหนก็ยังหวั่นๆอยู่นี่ถ้าอีซักแคมเปญหมาตายยกคอกแง่ๆแต่ก็เห็นมีอีกคลิปนะของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือว่าฟองของแฟนคลับลุงตู่อำนวยการสร้างก็ไม่ทราบเจ๋งอ่ะคือยังมีคนอีกจำนวนมากยิ่งตามต่างจังหวัดด้วยแล้วอยากเลือกลุงตู่เป็นนายกต่อแต่ยังสับสนว่าลุงตู่อยู่พรรคไหนอะไรกันแน่คลิปที่2คือคำตอบแบบบ้านๆดูแล้วแอบอมยิ้มคนเดียวเหมือนอ่านจดหมายแฟนทุกข้องจิตเฉลยชัดเป็นพิศวาสให้ดูกันแล้วกระบังเป็นภาพคนบ้านๆถามไทยแล้วตามด้วยภาพลุงตู่ซื่อสัตย์ใจดีตอบอยู่รวมไทยสร้างชาติครับพรรคอะไรนะคะถามย้ำให้แน่ใจนายกก็ยิ้มใจดีตอบอีกรวมไทยสร้างชาติครับอีกสักทีได้ไหมคะรวมไทยสร้างชาติครับลุงตู่ตอบย้ำ2คลิปนี้ตอบโจทย์ในตลาดเลือกนักเลือกตั้งได้เคลียร์ชัดว่า 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือลุงตู่ของชาวบ้านอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ 2. พรรครวมไทยสร้างชาติยึดมั่นในหลักปฏิบัติไม่โกงไม่กินไม่สิ้นชาติง่ายๆบ้านๆแบบนี้แหละมันตอบโจทย์บ้านโจทย์เมืองโจทย์ประชาชนดีไม่ต้องไปหาเสียงไปทำหนังโฆษณาให้มันวิเลิศสมาราจนหมาหอนหรอกนี่ผมก็คุยตามที่ผมเห็นแล้วก็มีความรู้สึกตอบสนองส่วนท่านรู้สึกอย่างไรผมก็เคารพความรู้สึกของท่านเราไม่ว่ากัน ตอนเลือกตั้งชาวบ้านจะเลือกไอติมประชานิยมที่กว่าจะถึงมือชาวบ้านก็เหลือแต่ไม้หรือเลือกไอติมสวัสดิการแห่งรัฐที่ถึงมือชาวบ้านเต็มไม้กัดกรวบได้เต็มคำนั่นคืออำนาจศักดิ์สิทธิ์เลือกได้ผ่านกากบาทจากมือท่านแต่ก่อนตัดสินใจเลือกอยากให้ท่านหลับตาสัก 2-3 วินาทีได้เห็นภาพชัชชาติโม้ตอนหาเสียงเป็นผู้ว่าปีที่แล้วกับสภาพกทมวันนี้หลังชัชชาติได้เป็นผู้ว่า 8-9 เดือนที่โม้ทำได้ทำได้ทำได้มีอะไรสักอย่างไหมที่ชัชชาติทำได้ตามที่โม้บ้างถ้าท่านรับสภาพกทมวันนี้คิงคองยักษ์ลากเข้ากองขยะได้ท่านจะเลือกพรรคไหนก็ตามสบายเถอะแต่ถ้าชอบแบบลุงตู่เป็นนายก8 ปีประเทศมีแต่ถอยหลังถอยขึ้นจากปลักโกงบ้านกินเมืองที่จมหมักหมมมาร่วม2 ทศวรรษเป็นประเทศฟู่ฟ้าก้าวหน้าพัฒนาจนสากลโลกยอมรับอยู่ในอันดับต้นๆของโลกในหลายๆด้านแล้วก็อย่าลืมสละอยู่รวมไทยสร้างชาติครับลุงตู่นั่นน่ะเท่าที่ฟังแต่ละพรรคหาเสียงรวมทั้งเพื่อไทยก้าวไกลและอีกบางพรรคประกาศเปรี้ยงจะไม่ขอจับมือกับพรรคฝ่ายเผด็จการดูเขามั่นใจกันจริงๆนะว่าเที่ยวนี้ฝ่ายประชาธิปไตยในคอกเขาจะได้เป็นรัฐบาลสงสัยเสี่ยงทายจากการย้ายพรรคของสมศักดิ์สุริยะสักก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ลองถามลุงตู่บ้างล่ะว่าอยากจับมือกับฝ่ายประชาธิปไตยในคอกตั้งรัฐบาลบ้างไหม สภาพพรรคตอนนี้เท่าที่สังเกตปอป้อมตากลมออิงอุ้ยอ้ายนอหนูแน่วแน่ทอท็อปไม่วอกแวกวอแวจอจุลินต้อแต้ส่วนตอตู่ยิ้มแต้ถ้ารู้อยู่กับชาวบ้านแล้วมีความสุขบริสุทธิ์จริงใจอย่างที่ได้สัมผัสตอนนี้ไม่เป็นหรอกทหารมาสมัครเป็นนายกของชาวบ้านไปตั้งนานแล้วบอกไม่เชื่อ นี่เป็นสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้นะครับในเช้าวันที่ 17 มีนาคม 2566 ผมขออนุญาตหยิบยกนำมาให้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะครับได้รับฟังกันกับรายละเอียดที่คุณเปลวนั้นได้เขียนเอาไว้ส่วนคุณผู้ชมนั้นคิดอย่างไรนะครับแล้วถึงเวลาเลือกตั้งจะเลือกใครนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมนะครับซึ่งถึงเวลานั้นนั่นแหละปลายปากกาของคุณผู้ชมเป็นตัวที่จะตัดสินอนาคตของประเทศว่าคุณอยากจะได้ผู้นำประเทศแบบไหนก็เลือกเอาตามใจของท่านแล้วกันครับ